สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับ Anews Time วันศุกร์ที่ 2 ธันวาคม 2565 นะครับในช่วง เช้าสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากแอดมินมีข่าวมาแจ้งนะครับพี่น้องเกษตรกรชาวนาอยู่ 2 เรื่องนะครับเรื่องของเงิน ช่วยเหลือไร่ละพันนะครับ ก็จะมีการโอนเพิ่มเติมจากเมื่อวันที่ 24 ที่ผ่านมานะครับรวมถึง การประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงสำหรับราคาข้าวนะครับแล้วก็รวมถึงเน้นย้ำเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือเยียวยาน้ำท่วมนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมนะครับเมื่อวานนี้เงินเข้าบัตรก็ยังใช้สิทธิ์ได้ตามปกติรวมถึง ข่าวอื่นๆนะครับมีของขวัญปีใหม่จากธนาคารออมสินสำหรับท่านใดที่ซื้อสลากพิเศษออมสินเอาไว้ ก็เดี๋ยวช่วงปีใหม่นี้ก็จะมีการเพิ่มเงินรางวัลพิเศษนะครับอีก1 ล้านบาทจำนวน 24 รางวัลเดี๋ยวไปดูรายละเอียดนะครับรวมถึงเรื่องของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมการขนส่งทางบกนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการ แถลงข่าวเรื่องของการออกมาตรการบังคับใช้กฎหมาย จราจรใหม่นะครับซึ่งจะมีการตัดแต้มใบอนุญาตขับขี่หรือตัดแต้มใบขับขี่นะครับซึ่งจะมีผลในช่วงต้นปี 66 นะครับรายละเอียดทั้งหมดนะครับจะเป็นอย่างไรไปไล่เรียงกันทีละเรื่องนะครับ เริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับ ก็คือทางด้านของธนาคารธกส.ได้มีการแจ้งนะครับว่าจะเตรียมโอนเงินค่าสนับสนุน ค่าบริหารจัดการและก็พัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือไร่ละพันนะครับ อีกจำนวน 10,000 ขออภัยครับอีกจำนวน 1,700 ล้านบาทนะครับซึ่ง เมื่อวันที่ 24 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีการโอน ขออภัยครับวันที่ 21 นะครับ ก็ได้รับ ความเห็นชอบจากมติคณะกรรมการของธกส.นะครับแล้วก็ให้ทางด้านของธกส.ดำเนินการ มาตรการช่วยเหลือแล้วก็ยกระดับก็คือโอนเงินนั่นแหละนะครับ แล้วก็มีการโอนเงินรอบที่ 1 ไปแล้วนะครับในช่วงวันที่ 24 ถึง 28 ที่ผ่านมานะครับจำนวนกว่า 50,000 กว่าล้านบาทนะครับซึ่งมีผู้ที่ได้รับเงินไร่ละพันนั้น 4 ล้านกว่าราย 4,290,000 กว่าราย ส่วนใน วันนี้นะครับก็คือวันศุกร์ที่ 2 ธันวาคม 65 ธกส.ก็จะโอนเงินรอบที่ 2 ไร่ละพันรอบที่ 2 ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวทั่วประเทศนะครับจำนวน 240,000 ขออภัยครับ 204,471 รายเป็นจำนวนเงินกว่า 1,780 ล้านบาทนะครับก็ ทยอยโอนนะครับซึ่ง เรื่องของไร่ละพันเนี่ยนะครับท่านผู้ชมหลายท่านก็สอบถามแอดมินเข้ามาเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมยังไม่ได้นู่นนี่นั่นนะครับซึ่งแอดมินก็ได้แต่แนะนำไปนะครับว่าธกส.เนี่ยมีการแบ่งการทยอยการโอนซึ่ง ถ้าเรามองกันถึงขั้นตอนการทำงานของธกส.กับกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ย เราจะเห็นว่ากรมส่งเสริมนะครับเป็นหน่วยงานแรกที่รับขึ้นทะเบียนจดทะเบียนขึ้นทะเบียนเกษตรตรวจสอบ ข้อมูลถูกต้องก็จึงส่งมาที่ธกส.ธกส.จึงดำเนินการโอนได้ถ้ากรมส่งเสริมยังไม่ส่งข้อมูลมานะครับพี่น้องเกษตรกรบางท่านอาจจะเพิ่งอัปเดตข้อมูลอาจจะเพิ่งไปปรับปรุง ทะเบียนเกษตรแบบนี้มันก็อาจจะต้องรอในรอบหลังๆรอบถัดไปถามว่าได้ไหมได้ แต่จะได้เมื่อไหร่ก็ต้องรอนะครับ ซึ่งรอบนี้ธกส.ก็แจ้งออกมาแล้วว่าจะโอนรอบที่2สำหรับไร่ละพันนะครับก็แจ้งให้ทราบ ใครที่ได้ไปแล้วก็แล้วไปนะส่วนใครที่ยังไม่ได้ก็รอเป็นรอบๆไป มีอัปเดตเดี๋ยวแอดมินจะรายงานให้ทราบท่านใดใจร้อนอยากจะรู้ แอดมินก็คงจะแนะนำได้เพียงว่าให้ไปสอบถามธกส.ในพื้นที่ นะครับเพราะหลายท่านเข้าไปเช็คเนี่ยสถานะก็จะขึ้นว่ากำลังดำเนินการกำลังดำเนินการนั่นคือรอนะครับ ทีนี้เรื่องที่2เกี่ยวกับพี่น้องเกษตรกรเหมือนกันนะครับก็คือ การประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะครับงวดที่8ก็ ถ้าตามรอบที่ผ่านมาก็ไม่น่าจะมีปัญหาก็คือประกาศวันนี้นะครับซึ่งข้อมูลน่าจะออกมาช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับของวันนี้ก็เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตเดี๋ยวแอดมินจะแจ้งให้ทราบสำหรับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดที่8นะครับก็มารอลุ้นกันว่าข้าวเปลือกแต่ละชนิดใน5ชนิดที่ภาครัฐเขาประกันราคาให้จะมี ชนิดไหนได้รับส่วนต่างกันบ้างนะครับส่วนงวดที่7นะครับก็ต้องใช้คำว่าทยอยนั่นแหละนะครับทยอยโอนมาตั้งแต่วันที่30พฤศจิกายน ส่วนท่านใดที่อยู่ในงวดที่7แล้วยังไม่ได้เงินก็เหมือนเดิมครับสอบถามธกส.ในพื้นที่ที่เราเป็นลูกค้าอยู่จะชัดเจนที่สุดของใครบัญชีมีปัญหาเงินมาแต่เบิกไม่ได้หรือ ไม่มีบัตร ATM แบบนี้ท่านผู้ชมก็ต้องไปดำเนินการแก้ไขด้วยตนเองนะครับอันนั้นจะไปโทษภาครัฐไม่ได้ นะครับบางท่านคือบัญชีธกส.ไม่เดินเลย ปีทั้งปีไม่มีขยับเขยื้อนเลยก็มารอรับเงินตรงนี้อย่างเดียวเนี่ยบางที มันโอนไม่สำเร็จนะครับอันนี้ท่านก็ต้องติดต่อประสานงานเอาเองเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาทางอธิบดีกรมส่งเสริมเองทางผมเองก็รายงานเน้นย้ำว่าในช่วงที่รอการโอนเนี่ยนะครับให้ท่านผู้ชมไปตรวจสำรวจตรวจสอบเรื่องของรายชื่อในทะเบียนเกษตรรายชื่อของบัญชีธกส.ว่ามันถูกต้องตรงกันหรือเปล่ามีตรงไหนที่มันผิดพลาดคลาดเคลื่อนก็ดำเนินการแก้ไขให้มันเป็นปัจจุบันให้มันตรงกันซะนะครับการโอนจะได้ไม่มีปัญหา นะครับอันนั้นแจ้งให้ทราบนะ ต่อไปเรื่องของเงินเยียวยาน้ำท่วมนะครับแอดมินจะไม่ลงลึกรายละเอียดจะแจ้งคร่าวๆเพราะว่าเคยรายงานไปแล้วนะครับก็คือ ครม.เมื่อวันอังคารที่แล้วเนี่ยนะครับมีการแจ้งออกมาว่า จะเป็นการเยียวยาแบบ3 step จริงๆอ่ะ4 step แต่ตัวเงินมันมีอยู่3ยอดก็คือ 5,000 7,000 และ 9,000 นะครับยอด 5,000 เนี่ยจะมีอยู่2อย่าง2กลุ่มด้วยกัน นะครับที่จะได้เงิน 5,000 ก็คือ 1. น้ำท่วม 1 วันหรือ 24 ชั่วโมงถึง 7 วัน นะครับน้ำท่วม 1 วันถึง 7 วันเนี่ย อันนี้จะต้องมีทรัพย์สินเสียหายด้วยจึงจะได้รับเงินเยียวยา 5,000 ถ้าทรัพย์สินไม่เสียหายน้ำท่วมขังธรรมดายังใช้ชีวิตได้ปกตินะครับคือทรัพย์สินในบ้านเรือนไม่มีเสียหายคำว่าทรัพย์สินเนี่ย มันก็ต้องไปย้อนดูเงื่อนไขข้อที่2ก็คือจะต้องรอการประชาคมหมู่บ้านนั่นแหละนะครับแต่เดี๋ยวผมแจ้งทีละข้อก่อน นะครับน้ำท่วม1วันถึง7วันจะต้องมีทรัพย์สินเสียหายจึงจะได้รับเงินเยียวยา 5,000 นะครับแล้วก็น้ำท่วม7วันขึ้นไปแต่ไม่เกิน30วันอันนี้ได้รับเยียวยา 5,000 นะครับถ้าน้ำท่วมเกิน30วันแต่ไม่เกิน60วันอันนี้ได้รับเยียวยา 7,000 และน้ำท่วมเกิน60วันขึ้นไป ได้รับเยียวยา 9,000 นะครับกรอบระยะเวลาที่จะได้รับเงินช่วยเหลือน้ำท่วมเขานับตั้งแต่13พฤษภาคม นะครับ13พฤษภาคมถึง28ตุลาคม65ใครน้ำท่วมอยู่ในระหว่างนี้ก็รอ ขั้นตอนของภาครัฐที่เขาจะดำเนินการ และ สมมติว่าท่านผู้ชมน้ำท่วมตอนเดือนมิถุนาพฤษภามิถุนาน้ำท่วมไปแล้วหนหนึ่งแล้วมันลดลง แห้งแล้ว นะครับแล้วก็ผ่านมาแล้วตุลามาท่วมอีก อันนี้ ไม่ใช่ได้2รอบได้แค่รอบเดียวได้แค่รอบเดียวนะครับ ซึ่ง จะได้รอบไหนก็ต้องไปดูเขาอาจจะดูเรื่องของจำนวนเดือนว่าอันไหนจะได้เยอะอันไหนจะได้น้อยนะครับ นั่นคือหลักๆที่จะได้รับ ทีนี้ ก่อนหน้านั้นนะครับช่วงที่มติครม.ยังไม่ออกมาเนี่ยเราก็คาดการณ์กันว่าเอ๊ะคำว่าเยียวยาครัวเรือนเยียวยาน้ำท่วมแบบครัวเรือน มันจะได้เฉพาะบ้านที่อยู่อาศัยหรือเปล่านะครับแต่ปรากฏว่าพอครม.เคาะออกมาเนี่ยห้องเช่าบ้านเช่าได้ด้วยนะครับฟังดีๆนะครับห้องเช่าบ้านเช่าได้ด้วย แต่นะครับ ท่านผู้ชมก็ต้องรู้เท่าทันด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะเกิดเจ้าของบ้านเช่าเจ้าของห้องเช่าหัวหมอเอาเงินไปเองไม่ได้นะ การเยียวยาน้ำท่วมครั้งนี้จะให้กับ ครอบครัวที่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับถ้าสมมุติอย่างแอดมินเนี่ยแอดมินอยู่ห้องเช่าถ้าเกิดผมน้ำท่วม ผมก็จะได้รับเงินเยียวยาตามจำนวนเดือนที่โดนน้ำท่วมไม่ใช่เจ้าของห้องเช่า และเอกสารที่จะต้องใช้นะครับก็1หนังสือสัญญาเช่า นะครับสัญญาเช่าห้องสัญญาเช่าบ้านก็แล้วแต่นะครับถ้าไม่มี2อย่างนี้ก็ต้องเป็นคณะกรรมการที่ ท้องถิ่นนะครับเขาก็จะมีการเซ็นรับรองให้ ซึ่งก็จะต้องใช้จำนวน2ใน3นะครับ ทีนี้ หลักเกณฑ์เงื่อนไขในการที่จะรับเงินเยียวยาตรงนี้มันจะมีอยู่3 step ด้วยกัน step แรกคือจะต้องมีหนังสือรับรองจากท้องถิ่น นะครับหนังสือรับรองจากท้องถิ่นอบต.เทศบาลก็ว่ากันไป2จะต้องมีการทำประชาคมหมู่บ้าน นะครับอันนี้สำคัญและ3จะต้องมีการตรวจสอบและรับรองจากคณะกรรมการอำเภอคณะกรรมการจังหวัดซึ่งเขาเอาไว้ตรวจสอบสำหรับการพิจารณาช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆเห็นไหมครับ จะต้องมีหลักๆ3 step หรือจะเรียกว่า4 step ก็ได้ก็คือ1หนังสือรับรองจากท้องถิ่นอบต.เทศบาลสำนักงานเขต 2การทำประชาคมหมู่บ้านแล้วก็3เนี่ย รับรองตรวจสอบจากอำเภอแล้วก็รับรองตรวจสอบจากจังหวัดแล้วจึงจะได้รับการโอนเงิน การโอนเงินนะครับกรอบระยะเวลาคือ2เดือนนับตั้งแต่วันที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณก็คือวันที่ครม.เคาะอนุมัติก็นับ29พฤศจิกายนนะครับ29พฤศจิกา29ธันวา1เดือน29มกราคม66 2เดือนเนี่ยกรอบ2เดือนนี้นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสงสัยว่าจะได้เมื่อไหร่ได้ยังไงทำไมฉันไม่ได้ทำไมคนโน้นได้อันนี้แอดมินก็ไม่สามารถที่จะตอบได้เพราะ อย่างที่บอกครับประเด็นที่2คือการประชาคมหมู่บ้านตรงนั้นแหละสำคัญ นะครับอันนี้ก็แจ้งให้ทราบสำหรับการ เยียวยาน้ำท่วมนะครับแล้วก็ไม่เกี่ยวกับ พื้นที่เกษตรเสียหายนะครับท่านใดที่พื้นที่เกษตรเสียหายเนี่ย เขาจะมีเงินช่วยเหลือต่างหาก นะครับแอดมินเคยเอาขึ้นมาให้ดูบ่อยแล้ว ขออภัยอันนี้เป็น น้ำท่วมนะครับ นี่ นะครับท่านใดที่พื้นที่เกษตรเสียหายเนี่ยเขาจะมีเงินช่วยเหลือตรงนี้แล้วก็ตอนนี้ กรมส่งเสริมเนี่ยเขาช่วยไปแล้วจริงๆมันมีจังหวัดที่จะได้รับการช่วยเหลือนี่65จังหวัด แล้วเขาช่วยเหลือไปแล้วเนี่ย30จังหวัดก็เหลืออีก35จังหวัด นะครับเพราะฉะนั้น พืช ต่างๆเกษตรต่างๆนะครับการเกษตรต่างๆที่จะได้รับการช่วยเหลือเป็นจำนวนไร่ เป็นจำนวนไร่นะท่านบอกว่านาข้าว โดนน้ำท่วมปลูกข้าวโพดโดนน้ำท่วมปลูกอ้อยโดนน้ำท่วมจนเน่าจนเสียหายปลูกกล้วยโดนน้ำท่วมจนเน่าจนเสียหาย เขาไม่ได้ช่วยเป็นจำนวนต้นหรือมูลค่าของพืชที่ท่านปลูกแต่ ถ้าพืชเกษตรหรือการเกษตรของท่านโดนน้ำท่วมการช่วยเหลือของภาครัฐคือตรงนี้และมันจะคนละอย่างกับการเยียวยาน้ำท่วม นะครับตามนี้ก็คือถ้าข้าวได้รับการเสียหายนะครับข้าวก็จะช่วยเหลือเนี่ย 1,340 บาทต่อไร่ท่านมีกี่ไร่ก็ว่ากันไปแต่สูงสุดเห็นไหม ไม่เกินครัวเรือนละ30ไร่นะครับพืชไร่และพืชผัก 1,980 บาทต่อไร่ไม้ผลไม้ยืนต้น และอื่นๆก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการเลี้ยงสัตว์ก็ได้ นะครับก็จะช่วยเหลือ 4,048 บาทต่อไร่นะครับทั้งหมดนี้ก็จะต้องรวมกันไม่เกินครัวเรือนละ30ไร่นี่คือต่างหากจากเยียวยาน้ำท่วมนะครับอันนี้ถ้าท่านพื้นที่เกษตรท่านเสียหายท่านติดต่อที่เกษตรอำเภอได้เลย นะครับแจ้งขอรับความช่วยเหลือไปอันนี้แจ้งให้ทราบ นะครับเกี่ยวกับ การเยียวยาน้ำท่วมท่านผู้ชมจะได้ไม่สงสัยว่าเฮ้ยแล้ว มันจะได้ไอ้ 5,000 7,000 9,000 หรือเปล่าไม่เกี่ยวกันคนละส่วนคนละอย่างกันนะครับ ทีนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมแอดมินแจ้งคร่าวๆเมื่อวานแจ้งไปแล้วก็คือท่านใช้สิทธิ์ได้ปกติวันที่1เมื่อวานนี้เงินรูดซื้อสินค้า200 300เข้าปกติเงินค่าโดยสารท่านใดไม่อยากใช้ตอนนี้มันก็ยังเป็นบัตรเก่าก็ทนฟังไปหน่อยก็เน้นย้ำสำหรับท่านใดที่ได้ใช้สิทธิ์ก็คือเงินค่ารถบขส500ค่ารถไฟราง500ในกรุงเทพปริมณฑลรถไฟฟ้า BTS ขสมกก็อีก500อันนี้ทั้งหมดนี้ กดเป็นเงินสดไม่ได้นะครับจะต้องใช้จ่ายแล้วก็ผ่านการใช้สิทธิ์ตามโครงการเท่านั้นนะครับแล้วก็สะสมไปในเดือนต่อไปไม่ได้ ส่วนวันที่15นะครับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุ50บาทกับ100บาทไม่มี นะครับแล้วก็กระทรวงการคลังภาครัฐก็ไม่ได้ชี้แจงด้วยว่าหายไปเพราะอะไรส่วนวันที่18นะครับวันที่18เนี่ย เป็นเงินค่าน้ำค่าไฟใครขอรับความช่วยเหลือไว้ก็เดี๋ยวรอรับส่วนวันที่22ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการก็ได้รับอีก200บาทเข้าบัตรสวัสดิการก็คือทุกอย่างปกติ และอย่างน้อยท่านผู้ชมก็จะใช้ได้จนธันวาแล้วก็มกราคม66ด้วยหรือจะพูดให้เข้าใจง่ายๆคือไม่ต้องไปสนใจว่าบัตรเก่าจะใช้ได้ถึงเดือนไหนเอาเป็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่กระทรวงการคลังประกาศใช้สิทธิ์บัตรใหม่นั่นแหละ บัตรเก่าก็คือสิ้นสุดไปถ้ากระทรวงการคลังประกาศใช้เดือนกุมภาบัตรเก่าก็ใช้ได้ถึงมกราถ้ากระทรวงการคลังไปประกาศใช้บัตรใหม่มีนา66บัตรเก่าก็ใช้ได้ถึงกุมภา66แบบนี้เข้าใจง่ายๆไม่ต้องไปสงสัยให้มันงงมากนะครับ อ่ะต่อไปนะครับไปดูอีก2เรื่องทิ้งท้ายนิดนึงก็เรื่องของธนาคารออมสินนะครับมีการจัดแคมเปญ หรือเรียกว่าจัดของขวัญปีใหม่ให้กับ ท่านที่ซื้อสลากพิเศษออมสินเอาไว้นะครับก็มีการเพิ่มรางวัลพิเศษสลากออมสินเนี่ย1ล้านบาทเป็นรางวัล จำนวนทั้งสิ้น24รางวัล นะครับก็รอลุ้นรอบแรกส่งท้ายปีนะครับพร้อมออกเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษอีก12ปีถอนได้ก่อนครบระยะด้วยนะครับดอกเบี้ยขั้นบันไดสูงสุด 9.99% ไม่หักภาษีด้วย นะครับอันนี้ก็ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ธนาคารออมสิน สาขาใกล้บ้านนะครับอันนี้รายละเอียดแอดมินแจ้งคร่าวๆตามนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ที่คอมเมนต์แรกนะท่านผู้ชมก็เข้าไปอ่านเพิ่มเติมนะครับสำหรับ สลากรางวัลสลากพิเศษออมสินนะครับ ต่อไปนะครับเรื่องของการตัดแต้มใบขับขี่นะครับเดี๋ยวจะเริ่มในช่วงวันที่ 9 มกราคม 2566 นะครับการตัดแต้มใบอนุญาตขับขี่เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตแจ้งแบบรัวๆนิดหนึ่งนะครับ ทางด้านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยมีการแจ้งนะครับสาระสำคัญของระบบการ ตัดแต้มก็คือกำหนดให้ผู้ที่มีใบอนุญาตขับขี่แต่ละรายเนี่ยนะครับจะมีคะแนนความประพฤติเท่ากัน 12 คะแนน ทุกคนเลยไม่ว่าจะมีใบอนุญาตขับขี่กี่ชนิดก็ตามนะครับกี่ประเภทก็ตามมีทั้งหมด 12 แต้มคนละ 12 แต้มเท่านั้น นะครับส่วนการตัดแต้มอันนี้เคยรายงานไปเมื่อนานมาแล้วตอนที่มันประกาศร่างเป็นกฎหมายใหม่ๆนะครับตอนนี้เขาจะบังคับใช้เนี่ย9 มกราคม 66 นะครับ 1ครับการตัดแต้มกลุ่มความผิดหลักที่เป็นปัจจัยในการเกิดอุบัติเหตุนะครับ20ฐานความผิดอันนี้ขออนุญาตไม่แจ้งนะจะถูกตัดคะแนนเมื่อกระทำผิดทันทีโดยความผิดในกลุ่มนี้แบ่งเป็น4ระดับนะครับได้แก่ตัด1คะแนนเช่นขับรถเร็วเกินกำหนดไม่สวมหมวกนิรภัยไม่รัดเข็มขัดนิรภัยไม่หยุดให้คนข้ามทางม้าลายใช้โทรศัพท์ขณะขับรถอันนี้ตัด1แต้ม ตัด2แต้มเช่นฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรคือฝ่าไฟแดง ตัด3แต้มเช่นขับรถชนแล้วหนีนะครับไม่ลงมาดูแลไม่ลงมาอะไรคู่กรณีหนีไปเลยเนี่ยนะครับอันนี้3แต้มตัด4แต้มเมาแล้วขับรถในขณะเสพยาเสพติดของมึนเมานี้ตัด4แต้ม 2ครับกลุ่มความผิดอื่นๆตามกฎหมายว่าด้วยจราจรทางบกและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับรถหรือการใช้ทางจำนวน42ฐานความผิดอันนี้ก็ขออนุญาตไม่แจ้งตามบัญชีแนบท้ายของกฎหมายนะครับความผิดกลุ่มนี้จะถูกตัดคะแนนเฉพาะกรณีนะครับไม่ชำระค่าปรับตามใบสั่งในเวลาที่กำหนดเท่านั้นเช่นฝ่าฝืนเครื่องหมายจราจรในทางจอดในที่ห้ามจอดไม่แสดงใบอนุญาตขับขี่ขณะขับรถเป็นต้น แล้วพอมีใบสั่งท่านไม่ไปเสีย อันนี้ก็จะโดนตัดเป็นกรณีเป็นครั้งคราวไปนะครับ ส่วนวิธีการตัดแต้มต่อไปครับส่วนวิธีการตัดคะแนนนั้นนะครับจะดำเนินการโดยระบบอิเล็กทรอนิกส์ โดยใช้ระบบฐานข้อมูลใบสั่งแบบ PTM ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการบันทึกการทำผิดกฎจราจรและตัดคะแนนในแต่ละครั้ง นะครับส่วนการลงโทษนะครับก็คือการสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่หากผู้ขออภัยครับหากผู้ขับขี่ถูกตัดคะแนนจนเหลือ0คะแนนก็จะถูกพักใช้ใบอนุญาตขับขี่หรือห้ามขับรถทุกประเภทเป็นระยะเวลา 90 วันโดยเจ้าที่ตำรวจจะเป็นผู้มีหนังสือแจ้งคำสั่งดังกล่าวและหากฝ่าฝืนไปขับรถในขณะที่ถูกสั่ง พัก ในการใช้ใบอนุญาตขับขี่ก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตรา 156 หากถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่เป็นครั้งที่ 3 ภายใน 3 ปี อันนี้จะถูกพักใช้มากกว่า 90 วันและหากยังถูกสั่งพัก ใช้ใบอนุญาตขับขี่อีกเป็นครั้งที่ 4 ก็อาจจะถูกพิจารณาเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ไปเลย ส่วนตัวผมมองว่ายังดูสถานะเบานะครับดูแล้วเนี่ยยังดูว่าเบานะครับ การคืนคะแนนนะครับนอกจากตัดคะแนนแล้วก็มีคืนคะแนนแบ่งเป็นการคืนคะแนนโดยอัตโนมัติและการคืนคะแนนเมื่อผ่านการอบรมจากกรมการขนส่งทางบกนะครับดังนี้ 1ครับการคืนคะแนนอัตโนมัตินั้นนะครับคะแนนที่ถูกตัดไปในแต่ละครั้งจะได้รับคืนเมื่อครบกำหนด1ปี นับตั้งแต่วันที่กระทำความผิดครั้งนั้นๆเว้นแต่เป็นกรณีที่ถูกตัดจนเหลือศูนย์จะได้รับคืนเมื่อพ้นกำหนดการสั่งพักใบอนุญาตขับขี่โดยได้รับคืนเพียง8คะแนน เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมสมมติโดนตัดไป5คะแนน ท่านผู้ชมก็ต้องรออีก1ปี5คะแนนนี้ก็จะคืนก็จะกลับมา12แต้มเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดท่านโดนตัดจนเหลือศูนย์แล้วถูกสั่งใบอนุญาตขับขี่ถูกสั่งพักใบอนุญาตขับขี่ อันนี้ท่านจะได้รับคืนเพียงแค่8คะแนน คืออย่าให้เหลือศูนย์แล้วกันนะครับ2การคืนคะแนนโดยวิธีการเข้ารับการอบรมกับกรมการขนส่งทางบกอีกส่วนหนึ่งซึ่งมีอยู่2กรณี กรณีที่มีคะแนนเหลือน้อยกว่า6คะแนนสามารถขอเข้ารับการอบรมจากกรมการขนส่งทางบกได้แต่อบรมได้เพียงปีละ2ครั้ง กรณีที่ถูกตัดคะแนนจนเหลือศูนย์และต้องการคะแนนกลับคืนมาทั้งหมดเมื่อกี้บอกว่าถ้าเหลือศูนย์แล้วจะคืนแค่8ใช่ไหมครับถ้าอยากได้คืนถ้าเหลือศูนย์แล้วอยากได้คืนทั้งหมด12แต้มท่านต้องขอเข้ารับการอบรมจากกรมการขนส่งทางบก เมื่อผ่าน การอบรมตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของกรมการขนส่งทางบกก็จะได้รับคะแนนคืนตามที่กำหนด ก็แจ้งให้ทราบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์รายละเอียดทั้งหมดเอาไว้ให้กับ ท่านผู้ชมได้ไปอ่านเพิ่มเติมนะครับมันก็จะมีช่องทางการตรวจสอบคะแนนด้วยมีเว็บไซต์มีแอปพลิเคชัน นะครับรวมถึงแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยก็อาจจะถูกเอามา ร่วมด้วยในการ ตัดแต้มเช็คแต้มก็ว่ากันไปนะครับรายละเอียดสรุปข่าวเช้าในช่วง ของวันศุกร์ที่2ธันวาคม2565นะครับก็ขอฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับในช่วงระหว่างวันหากมีข่าวสารอะไรที่จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมและเร่งด่วนแอดมินก็จะสรุปและนำมารายงานให้ทราบต่อไปครับโชคดีมีความสุขทุกท่านปลอดโรคปลอดภัยโดยทั่วกันรวยๆเฮงโดยทั่วหน้าดูแลสุขภาพกันด้วยครับพบกันใหม่โอกาสหน้ากับ Anews Time สวัสดีครับ